สวัสดีครับผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับจากร้าน อาร์ ทู เค โมดิฟายซาวด์ ครับวันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับตู้ลำโพงบลูทูธ diy นะครับตัวนี้ระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ sub หกจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับกลาง สาม นิ้ว สอง ดอกแหลม สอง นิ้ว สอง ดอกนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับเปิดสวิตช์ครับ ไฟก็จะติดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราหมุน volume ครับ นะครับ volume ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดบอร์ดขยายด้านในนะครับแล้วเราก็มาจับชื่อบลูทูธจับบลูทูธนะครับชื่อของเขาก็คือนะครับ บี ที Wuxi นะครับตอนนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับโอเคนะครับเรามาดูนะครับด้านบนมี volume ทั้งหมดห้าตัวนะครับตัวนี้ก็คือ volume นะครับปรับความดังเบานะครับตัวนี้นะครับ ตัวสอง bass treble ก็คือเสียงแหลมนะครับสามอ่าสองตัวนี้นะครับจะเป็นปรับ เบสก็คือเสียงทุ้มนะครับของเสียงแหลมนะครับเออของเสียงกลางนะครับแล้วก็ treble ก็คือเสียงแหลมนะครับตัวนี้จะเป็นชุดกลางแหลมนะครับ วิธีการปรับการใช้งานนะครับก็ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าฟังแล้วอยากได้เสียงแหลมค่อยปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับต่อไปตัวนี้นะครับ volume sub นะครับก็คือความดัง sub หกจุดห้า นิ้วนะครับก็ปรับดังเบาเอานะครับ ต่อไปนะครับ FREQ นะครับก็คือ frequency นะครับก็คือความถี่ sub นะครับ ความถี่ก็คือจะเอานุ่มเอาแน่นนะครับ ถ้าความถี่ต่ำก็หมุนซ้ายนะครับก็เบสก็จะนุ่มๆนะครับถ้าหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับความถี่สูงนะครับเบสก็จะแน่นกระชับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องปรับเอาตามแนวเพลงนะครับถ้าเพลงช้าๆก็หมุนทางซ้ายนิดนึงนะครับถ้าเพลงเร็วแสดงสดก็ประมาณกลางๆนี้กำลังพอดีนะครับ ต่อไป เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็ยังสามารถต่อสัญญาณจากภายนอกเข้ามาได้โดยการใช้สายนะครับอาจจะใช้สาย สามจุดห้า มิลนะครับเสียบจากคอมพิวเตอร์หรือว่าจากมือถือก็ได้นะครับเสียบเข้านี่นะครับ แล้วก็บลูทูธเราก็ไม่ต้องเชื่อมนะครับถ้าเราเสียบสายแล้วนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้ก็คือรูชาร์จแบตนะครับในเครื่องนะครับมีแบตเตอรี่นะครับในตัวนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแบต ก็เสียบตรงนี้นะครับผมนะเวลาเราเสียบ ก็ดูที่อะแดปเตอร์นะครับตัวอะแดปเตอร์ที่เสียบนะครับเวลาถ้าเราเสียบชาร์จนะครับมันก็จะเป็นสีแดงนะครับถ้าเต็มแล้วเขาจะตัดเป็นสีเขียวให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือดูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ สิบหกจุดสอง โวลต์นะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือให้ดูอย่างเดียวนะครับอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการปิดเครื่องนะครับเราก็ปิด volume ก่อนนะครับอย่างนี้นะครับบอร์ดขยายด้านในดับแล้วนะครับจากนั้นค่อยปิดสวิตช์อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนวิธีการดูแลรักษานะครับก็ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ให้เราใช้แว็กซี่นะครับเช็ดหนังเช็ดเบาะเช็ดทำความสะอาดนะครับเพื่อให้มันเงางามตลอดเวลานะครับก็จะได้สวยงามนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ส่วนคลิปลองเสียงนะครับเดี๋ยวผมทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ให้ลูกค้า ดูวิธีการใช้งานนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับคลิปลองเสียงผมถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็สามารถเลื่อนดูในเพจได้นะครับถ้าดูใน YouTube นะครับก็สามารถเลื่อนดูคลิปรีวิวเสียง ลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ